จากที่สาวน้ำตาลชลิตาอวดแฟชั่นดีไซน์เก๋นำกรอบพระมาต่อกันให้เป็นชุดสวย โดยภาพในเป็นภาพสาวสวมชุดราตรีเท่านั้นไม่ใช่พระเครื่องอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่ก็ไม่วายเป็นดราม่าคนวิพากษ์วิจารณ์สนั่นมองว่าถึงอย่างไรก็ดูไม่เหมาะสม ซึ่งเรื่องนี้น้ำตาลก็ได้ชี้แจงแล้วว่าชุดนี้เป็นคอสูมส่วนหนึ่งของรายการนางร้าย Thailand SS 2เอาจริงเอาจริงชุดพระเครื่องก็มีคนใส่เยอะมากแล้วนะก่อนที่นอตอ จะใส่อีกแต่พอมันเป็นนอตอไงหน้าเรารูปลักษณ์เรา personality ของเรามันทำให้คนรู้สึกอยากจะดราม่ากับเรามากกว่าก็เลยคิดว่าเกิดแต่กับเพราะอะไรประมาณนั้นบริเดบัตวิดมีจริงๆจะใส่ตอนที่คัดเลือกเด็กเข้าทีมเพราะว่าเอาไว้กันผีเพื่อมีคนมาแย่งจะได้กันไว้ว่า จะมีคนมาแย่งลูกทีมของเราหรือเปล่าจะได้ใช้เป็นฟีลแบบว่าป้องกันผีอะไรแบบนี้ แต่พอได้ใส่ก็สนุกดีข้างในจริงๆอยากจะบอกว่าเป็นคนใส่ชุดราตรี ซึ่งไม่ใช่พระแล้วก็เป็นแค่กรอบเฉยๆอยากให้คิดให้มันเป็นแฟชั่นบางคนอาจจะดราม่าหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่ได้สนใจตรงดราม่าตรงนั้นเพราะเรารู้กาลเทศอยู่แล้วว่าการที่จะใช้พระมาใส่นี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมานั่งใส่ ซึ่งเราก็คิดว่ามันก็คือความสนุกอย่างหนึ่งที่เอามาแล้วตอนใส่ก็ไม่ได้คาดหวังด้วยว่าจะเกิดดราม่าแล้วก็ไม่คิดด้วยว่า จะเกิดดราม่าเราไม่ได้อยากออกมาชี้แจงอะไร แต่ถ้าใครที่คอมเมนต์ลุกลามเยอะมากๆก็อาจจะให้เขาเตรียมเงินไว้ดีๆแค่นั้น